สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Chimeraland นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่หลังน้ำตกด้านใหญ่นี่เห็นไหม นะใหญ่ไหม เราจะมาทำอะไรกันครับวันนี้นี่ผมมากับเพื่อนคนคนหนึ่งฮะแนะนำตัวซิ
ผม JS w e l นะครับผม
เราจะมาทำอะไรครับเจ
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกลางน้ำกันครับ หรือแพกลางน้ำครับผม
ประมาณว่าบ้านแพนะคุณผู้ชมคือตอนนี้เรามาสำรวจพื้นที่หลายพื้นที่แล้ว แล้วเรามาเจอตรงนี้เข้าตาที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเขตแบบไม่ได้ร้อนมากนะอยู่ได้นะครับเห็นไหมคุณผู้ชม ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นน้ำตกเห็นไหมแต่เราจะไม่ได้ไปสร้างบนน้ำตกหรอกเพราะว่า เลเวลบ้านเรายังน้อยนะครับเราไม่เอาอลังการขนาดนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นลักษณะของบ้านแพนะครับเดี๋ยวเอาภาพขึ้นเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ นะที่เราจะไปทำเลนนู้นครับ <coughs> คุณผู้ชม นู่นเราจะไปสร้างประมาณตรงนู้นนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีโขดหินอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างกันตรงนู้น อ่ะเจเดี๋ยวเราไปสร้างกันดีกว่า ก่อนจะสร้างนี่เราต้องทำนี่ก่อน ปาร์ตี้นะครับ เราต้องการตั้งปาร์ตี้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรากดไปที่ชื่อเพื่อนนะแล้วก็กด group build ด้วยครับ เพื่ออนุญาตให้เพื่อนเนี่ยสร้างบ้านร่วมกับเราได้อีกหนึ่งขั้นตอนคุณผู้ชมอันนี้คือแนะนำไปด้วยกันเผื่อใครไม่รู้นะฮะการที่เราจะสร้างบ้านได้เราจำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้ครับ นี่กดเมนูสร้างบ้านขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่ field นะครับ แล้วก็เลือกดีไว้ เราจะเป็นจะต้องสร้างไอ้เจ้า Spirit Base นะครับอันนี้เราสามารถสร้างได้ตอนที่เราทำ quest หลักไปแล้วเนาะ อันนี้คือแก่นบ้านผมขอเรียกว่าแก่นบ้านแล้วกันถ้าเราไม่มีแก่นนะเราจะไม่สามารถสร้างบ้านได้เลยครับคุณผู้ชมเราจำเป็นจะต้องมีแก่นอันนี้ด้วยนะครับอ่ะเจเดี๋ยวเรา ว่ายน้ำกันไปดีกว่าปะ ไม่ใช่ขี่สัตว์ไป <laughs> ขี่สัตว์สิ
สีสัตว์
นี่เลยโอ้โหหนังแบบ วิวดีคุณผู้ชมบอกเลยนะมีปูด้วยฮะ นี่จุดที่เราจะสร้างนะครับก็คือตรงนี้ นี่ตรงโขดหินนี่เห็นปะ นี่เลยนะตรงโขดหินนี้คุณผู้ชม เพราะว่า เกมนี้ เราไม่สามารถวางแปลนไม้ได้ก่อนครับเราจะต้องวางแก่นก่อนซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาแก่นวางตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยสร้างเสาเข็มขึ้นมา เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ออกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราทำการบิวบ้านก่อน กดไปที่กระเป๋ากันครับ เราจะต้องวางไอ้เจ้าแก่นนี้ก่อน นี่เลย นี่ โอเค เฮ้ย มันสูงเท่าที่เราคิดไว้ไหมเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะลึกเนาะเจเราต้องอาจจะต้องทำเสาขึ้นมา
ประมาณสัก3ชั้นได้
เดี๋ยวเราวางบล็อกขึ้นมาก่อนแล้วกันวางบล็อกไม้ขึ้นมาก่อนข้างๆอ่ะว่ามันต้องสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวลอง
โอเค
เดี๋ยวเอาข้างๆกันเลย นี่เอาบล็อกนี้ น่าจะ ถ้าอย่างเงี้ยสูงไหม เจดูสิ แล้วเราก็เอาแท่นนี้มาวางตรงนี้ก็น่าจะพอดีป่ะ
ดู
คิดว่าไง หรือว่า
ลองดูลองดู
เดี๋ยวลองดูนะ ทีนี้เนี่ย ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาแก่นเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับมาวางตรงนี้
โอเค
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
น่าจะได้อยู่ โอเคคือเราจะทำให้ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำด้วยครับก็เลยเลือกประมาณความลึกประมาณนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> ติดนิสัยวางพื้นโอเคเจเริ่มก่อนเลยก็ได้ โอเค ขนาดสระของเราประมาณนี้เหรอ เฮ้ยอย่าสร้างกว้างเกินไปนะเราวางได้แค่110บล็อกเองนะ
โอเคโอเคประมาณนี้พอไหมเดี๋ยวจะเอายาวกว่านี้ต้องยาวกว่านี้หน่อยนะไม่งั้นมันจะสี่เหลี่ยมเกินมันต้องเป็นแบบ
โอเค เราจะยาวเอายาวไปทางนั้นเหรอ
อะไรนะ อ่าเนี่ยประมาณเนี้ย
เรายาวไปทางนั้นใช่ไหม
อ่าถ้ามันแบบเล็กไปอ่ะมันจะไม่ดูเป็นสระน้ำ
อ๋อโอเคได้ตอนนี้เราใช้ไปกี่บล็อกละเราใช้ไป18ทับ10ได้อยู่เจทีนี้เราขึ้น
อืม
รั้วเลยเจเลือกแบบไหน
โอเค ได้ได้ทำขอบก่อนก็ได้อ่ะ
ก็ทำขอบก่อนก็ได้นี่
โอเคทำขอบก่อน ขอบสระน้
อันนี้เราใช้เป็นขอบไม้ใช่ไหม
ำอืมตอนนี้เป็นขอนไม้
โอเค เฮ้ย
ผิด
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> รีมูฟก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันกำเพนี่ว่า
โอเค เอาละ โอเค
เนี่ยเราก็ได้สระว่ายน้ำนี่
เราได้ละ
อ๋อคือเราจะทำขอบนอกอีกทีใช่ไหมเพื่อทำเป็นพื้นน่ะ
ใช่ใช่
ก็ได้ดิอ๋อนี่มันมีให้เกาะแล้วไง
เออใช่เพราะมันมีเกาะแล้วได้ได้ละ
ตอนแรกมันไม่มีไม้ให้เกาะ
เอาสร้างผิดอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยรีมูฟ นี่แหละ แต่แบบ
สวยอยู่สวยอยู่ <laughs> สวยอยู่นะ
สูงกว่านี้ไหมเหมือนน้ำมันขึ้นตลอดมันปิดขอบสระ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราสูงนี่มันก็ขึ้นอยู่ดีแหละเจเนี่ยนะสวยแล้ว
โอเค
เฮ้ย
ตามทับตามทับ
วางผิด ไอ้มันติดหมา หมาใครเนี่ย
เก็บด้วย
<laughs> หมาใครวะ
หมาใครวะอันนี้หมาจีหมาใครวะ
<laughs> เก็บกัน
อ่าเดี๋ยว โอเคได้ละ
โอเคเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้โอเคแล้วอันนี้คือเราเดินได้เห็นป่ะเจ
เดินได้เดินได้เดี๋ยว
เนี่ย แค่เราเดินได้ก็พอแล้วเพราะว่าน้ำอ่ะมัน
บันได
มีขึ้นมีลง สร้างบันไดลงด้วย
บันได อันนี้ เอออันนี้ได้อันนี้พอดี
เจไม่ได้อุดเลย
โอเคเรามีทางเดินลงมาแล้วสระว่ายน้ำ
เราอุดช่องเนี่ย อ๋ออุดแล้วโอเค
เราละ
โอเคเสร็จแล้วเราจะขึ้นเป็นชั้น2ไหม
เรามีทางเดินละ ได้ได้
ไม่มี2ไอเดียนะไอเดียแรกคือ เดี๋ยวเราทำสะพานขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วก็ไอ้สี่มุมเนี้ยเราจะใช้เสาเข็มขึ้นไปเจ ปักเสาเข็มอะ
โอเค
เสาก็เอาประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน เพื่อความไม่งง เจก็น่าจะทำเสาได้แล้วมั้ง เสาที่จะปักก็จะประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยเจ
ได้ได้
สี่มุมเลยสี่มุม
งั้นเดี๋ยวเจทำกำแพงให้ก่อนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวปักเสาดูก่อน เราจะขึ้นชั้น2คือชั้นล่างเราจะให้เป็นสระไง
อ่ะ
นี่ บันไดเราจะขึ้นฝั่งไหนเจ
ดีไซน์เลยได้หมด
เราจะเอาใกล้กับทางลงไหม แบบว่าลงมาปุ๊บลงมาว่ายน้ำเลยอะไรเงี้ยหรือไง มัน
ได้ได้ลองดูลองดู
หรือว่าจะเอาคนละฝั่งเอาฝั่งนี้ไหม อ่ะปักให้ดูก่อน
ไหน
เนี่ย
มันอยู่มันใกล้ไปปะมันดูไม่ค่อย work นะ
มันดูไม่สวยใช่ไหม
เออ
โอเคมันดูแบบ
แบบลงมาแล้วก็สระว่ายน้ำเลย
ช่างเจไม่ชอบนะผมย้าย <laughs> ฝั่งนี้ก็ได้ ช่างเขาไม่ชอบครับผมต้องย้ายบันไดก่อน
นี้เดี๋ยวผมสร้างขอบให้ครับ
ช่างบอกช่างไม่ปลื้ม บันได เอาเป็นนี่ไหม ข้างนี้ไหมได้ไหมได้ไหม คนละมุมเลย โอเคไหมนี้
โอเค
ช่างเจ ดู คุณใช้ไป 76/110 อะ
<laughs> คงไม่ได้สร้างอะไรแล้วแหละ
ยัง <laughs> นี่ขนาดบ้านเวล5เนี่ยยังไม่ได้เป็นรูปธรรมเลยอะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้คุณผู้ชมเอาเท่าที่ได้จริงๆเนี่ยบ้านผมอัปเกรดมาเป็นเวล5แล้วนะ เนี่ยครับคุณผู้ชม คือถ้าเกิดเราอัปเกรดบ้านเนี่ย มันจะสามารถวางได้มากขึ้นตอนนี้บ้านเลเวล5แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่สวยหรือยังไงเนี่ย หรือมันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดบ้านไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ชั้น2ใช้เป็นพื้นแบบไหนดีวะพื้นบางปะ ต้องวางบล็อกใหญ่ปะ บล็อกใหญ่นี่ก็ ยังไงอยู่นะ เจเราต้องวางแบบนี้หรือว่าเล็กวะ
ไหนอะ
เนี่ย
ใหญ่ไปปะมันสูงไปปะมันต้องทำมันต้องทำไปอีกใช่ไหมอะ
<laughs> ไม่ใช่เราต้องวางอันนี้หรือวางอันเล็กวะ
อันเล็กดิ เดี๋ยวจะวางให้ก็ได้เนี่ยเล็ก
อ๋อเราวางพื้นแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมไอ้พื้นเนี่ยแผ่นเดียวไม่ได้ฮะ
เป็นไง ไม่นะน่าจะถ้าเราต่อเป็นแผ่นบางเลยได้ไหมลองดู
ลองดูดิ แผ่นบางเลยก็ได้นะ
เออแผ่นบางเลยก็ได้นะ
สวยกว่า
เออ
ลองดูซิว่า ก็ได้นะ ได้ที่ว่านี่คือจะหมดแล้วนะ <laughs> มันนับเป็นแผ่น90แล้วว่าเจ
เอาสิแล้ว
90เนี่ยยังไม่ครบรอบเลยอะ แววข้างล่างก่อนข้างล่างออกไม่มีกินบล็อกข้างล่างอยู่เดี๋ยวไปลบข้างล่างทิ้งก่อน เนี่ยคุณผู้ชมบล็อกพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราต้องเอาออกเลยมันกินพื้นที่ มันกินพื้นที่นะครับเอาออกด้วย
โอเค เอา
แต่อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้รื้อมาที่บ้านพังครับไปไม่ได้ ครบรอบไหมครบรอบไหม เฮ้ย
โอเค
หมดแล้วใช่ไหม110เนี่ย หมดนะ
เดี๋ยวนะหมด
<laughs> หมดนะตักคุณผู้ชม เรียกได้ว่า
<laughs>
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับเราก็ได้ทำการอัปเกรดบ้านเพิ่มเติมนะครับนี่เลย ตอนแรกได้แค่เวล5ใช่ป่ะ มันวางบล็อกได้แค่ประมาณ110นะผมทำการขยายเวล6ได้เพิ่มอีกประมาณ40บล็อกนะครับก็อาจจะได้ประมาณรั้วนั่นแหละนะตอนแรกกะจะอัพเวล7เลยแต่ว่ามันมีเงื่อนไขค่อนข้างจุกจิกครับมันก็เลยแบบ นานเกินไปนะอาจจะได้แค่2ชั้นแล้วก็อาจจะตัดจบไปก่อนนะครับในส่วนครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะมาสร้างเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะเป็นคลิปผจญภัยอะไรประมาณนี้แต่ส่วนนี้เอาให้เสร็จชั้น2ก่อนแล้วกันอ่ะเจคุง เดี๋ยวเรามาสรางพื้นสร้างรั้วเดี๋ยวเจสร้างรั้วกันเดี๋ยวสร้างพื้นเอง
โอเค้ โอเค โอเค
เดี๋ยวสร้างพื้นเองเดี๋ยวเจสร้างไอ้นั่นเลย
โอเค
สร้างรั้วสร้างอะไรก็ได้
สร้าง สร้างรั้วนะ
ถ้ารั้วมันก็เหมือน
เอาเป็นรั้วอะไรเดียรั้วไม้ไผ่หรือรั้วไม้
รั้ว ลองเปลี่ยนดีไซน์มาก็ได้นะ มีอย่างอื่นไหม
ลองดูได้ได้ได้ เดี๋ยวจัดให้
โอเคครับผมขอเป็นช่างปูพื้นก่อนแล้วกันนะ แค่นี้ก็115บล็อกแล้วว่า <laughs> รั้วนี่แหละตัวดีเลยตัวกินเลยเพราะว่า บ้านที่ผมสร้างเนี่ย
ถอย
มันกินพื้นที่นะครับคือพื้นที่มันใหญ่มาก เห็นไหมเนี่ยโคตรใหญ่เลยครับ ถ้าเทียบกับข้างล่างเนี่ยคือ เราแบบ เราแบบตั้งใจให้สระว่ายน้ำมันออกมาดูดีไงตรงเนี้ย แต่พูด
โอ้โห
ถึงว่าขนาดครับประมาณเนี้ยคุณผู้ชมคือมันต้องบ้านเลเวล10เลย คือที่เราสร้างใหญ่เกินไปว่างั้นเถิดนะ <laughs> แต่ช่างมันเถอะเอาสวยไปก่อนสวยแค่ชั้นล่างนะชั้นบนช่างมัน เอาเจ ทางขึ้นบันได ใครอุดวะกูนี่มา แม่งเอง ปลดก่อน <laughs> ปูพื้นซะหมดเลย เจ ออกไอเดียได้ยังไอเดีย
สงสัยจะได้แต่ไม้ละว่าจะเอาสวยกว่านี้
ได้จัดไป
หินมีหินแต่หินไม่พอ หินน่ะเหรอ หินเยอะไหมล่ะหรือว่าจะใช้เป็นกำแพงหิน
ไม้
รั้วหินรั้วหิน
ไม้ก็ได้นะ มันจะได้เหมือนกันไม้ไปก่อนก็ได้
โอเคมันจะได้เข้าทีมหน่อยเดี๋ยวมันจะโดดเกิน
ทำไมกูรู้สึกเหมือนร้านอาหารริมทะเลวะ
<laughs>
<laughs> ผู้ชมว่าไหมเจว่าไหมกูมันเหมือนร้านอาหารริมทะเลว่ะ
มัน เหมือนแพอะเหมือนแพร้านอาหารนะ
<laughs> ใช่ไหม คือแม่งไม่ได้เป็นห้องเลยอะแม่งมันแบบว่าเอาเก้าอี้มาตั้งนี่คือได้เลยเดี๋ยวนี้
เออ เออ
คนดูอาจสงสัยว่าผมไม่ช่วยสร้างเหรอ ไม่ครับ <laughs> มันคนละส่วนกันคุณผู้ชมผมสร้างพื้นเขาก็ต้องสร้างรั้วคนละส่วนกัน วางได้ปะ
เออมันต้องมุมเป๊ะ
MEC แม่งมานั่งจึงอยู่นะ
ๆโอเค
เผาพันฉลามโอเคใช้บล็อกเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยยังเหลือนะ139/150เราสร้างอะไรเพิ่มไหม
ทำอะไรเนี่ย
สร้างห้องก็หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดูข้างล่างสิเราทำอะไรได้บ้าง ข้างล่างเป็นน้ำนะครับ น้ำขึ้น ผมนึกถึงไอ้นั่นแหละเจหมูกระทะไอ้นั่นน่ะท่านนนท์นะ <laughs> ใช่ป่ะหมูกระทะท่านนนท์น่ะเจที่แบบมีคลื่นมา
เออ ที่มีคลื่นมาเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ย
เออน้ำแช่
บอกเลยเอาเก้าอี้ตั้งอ่ะลอยแน่บอกเลย <laughs> เฮ้ยแต่ข้างล่างวิวสวยนะแบบว่าเห็นไปทางหอคอยด้วยน่ะ
เออ
หอคอยฝั่งนู้นนะแต่ข้างหลังก็ไม่ค่อยเห็น แฮะหรือความไกลพอได้สวยอยู่นะบอกเลยเจ
เห็นละ
แต่ข้างในนี่เหมือนเรือนไม้ไผ่เอ้ยมันก็ได้อยู่นะ เราสามารถสร้างอะไรเพิ่มเติมได้ไหมลองดูซิ ที่มันเกี่ยวกับ ในส่วนสร้างบ้าน มันก็มีแต่บันไดรั้ว
ได้
เยอะมาก
หรือจะทำอีกชั้นหนึ่งเอาเป็นบันไดวน
พอแล้วมั้งมา
<laughs>
บันไดอีกด้วยเหรอ
แล้วก็ตู้ม
บันไดวนพูดถึงว่า เราทำจากชั้นล่างได้ไหมอะ
เออจริงนะรู้สึกว่ามันธรรมดาไปวะบันไดที่ว่าขึ้นมาเนี่ย
เออเนี่ย
เดี๋ยว
มันใหญ่ว่ะเจบันไดอ่ะ
แป๊บนึงนะ
มันถ้าทำขึ้นจากน้ำมาได้เว้ย ขึ้นจากน้ำไปอ่ะแต่ถ้าวางกับพื้นพื้นมันยังสั้นไปอ่ะ
เออมันยังสั้นไปใช่ไหม
ใช่พื้นมันสั้นไปคือมันต้องตีโค้งค่อนข้างไกลเข้าใจไหม
คืนให้ <laughs> ใส่กำแพงคืนไป
นี่ <coughs> เราทำมันยื่นอย่างนี้ไปเว้ยเป็นแบบจุดชมวิวเว้ยเจ แป๊บนึง โอเคจุ่มไปเลย แต่ต้องเอารั้วนี้ออกอะรั้วที่มันซ้อนอยู่อะเนี่ยแล้วเราก็ทำจุดชมวิวอย่างเงี้ยเจตรงน้ำตกเห็นไหมดีดูดิ เฮ้ยได้อยู่เจ
อ่าโอเค
นี่ไง ทำเป็นระเบียงขึ้นไปแล้วแบบชมวิวน้ำตกไง
งั้นเดี๋ยวลบระเบียงอันล่างให้
แต่ว่าพื้นตรงนี้อยากได้เป็นกลมๆอ่ะไม่เอาเป็นสี่เหลี่ยมได้ไหม
ได้ได้
เราสามารถสร้างพื้นเป็นแบบอื่นได้ไหม เฮ้ยได้นี่วงกลมโอ้ยได้เจ๊
พื้นกลมไงวงกลมมุมสามเหลี่ยมอ่ะลองดู
ใช่ แต่มันต่อไม่ได้อ่ะ มันต่อไม่ได้ว่ะเจลองมาวางดิ
โอเค
เราต้องสร้างมันโผล่มาทางข้างล่างดิเว้ยเจต้องมารื้อข้างล่างเนี่ยแล้วทำพื้นให้มันไปประกบตรงนั้นน่ะนึกออกปะ
หรือพื้น
นี่ไม่ต่อพื้นไว้เนี่ยต่อให้มันไปเชื่อมกับบันไดอ่ะข้างล่างอ่ะ
ได้
แล้วค่อยรื้อทีหลัง
แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สร้างบล็อกให้มันยันขึ้นไปข้างบนน่ะ เนี่ยอันนี้คือสร้างบล็อกขึ้นเลย เดี๋ยวช่างดูงานเอง
โอเค
<laughs> เดี๋ยวช่าง
เป็นเสาไหมหรือจะเป็นบล็อก
เป็นบล็อกดิบล็อกขึ้นไปดิมันจะได้ไปเกาะข้างบนได้ต่อไงเดี๋ยวเราค่อยล้างพื้นออก
แต่แค่เสาก็ก่อได้แล้วนะ
เออเสาอะไรเสาเนี่ย
เออเรื่องความสวยงามอย่างเงี้ยเสาน่าจะสวยกว่า
โอเค
พอบล็อกมันจะดูใหญ่ไป ลองดูได้ไหม
ได้ไหมเหรอดูก่อนว่าเฮ้ยได้อยู่9บล็อกเดี๋ยวเราวางเป็นวงกลมดู เฮ้ยได้เจ๋งเลย
ไหว
เราตีโค้งเดี๋ยวจะตีโค้งไปนี่โค้งแบบนี้ นี่ เอ้ามันวางต่อไปได้แล้วเจทำไมวะ
อันนี้ไงแปลว่า
อ๋อมันเลยบ้าน
อันนี้ไม่พอปะ
บ้านมันเลยเขตบ้านใช่ใช่
เลยบ้านปะ เออทั้งบันไดทั้งฐานอะ
อ๋อบันไดขยับเข้ามาอีกหน่อยใช่ไหม
ลอง ใช่ลองดูเดี๋ยวรื้อให้หมดเลย
อ๋อโอเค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 
ลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่า
ช่าง ช่างแก้งานไปหนึ่งครับคุณผู้ชม ช่างขอแก้งานก่อน อ๋อโอเค
ลองดูอันนี้
มาช่วงนี้เนาะ
อ่าถูกละแล้วเราก็ วางดู
อ๋อมันได้แค่ สุดแค่บล็อกนี้ใช่ไหม ถ้าทำเป็นวงกลมมันไม่สวยเจมันต้องแบบเนี้ยน่าจะสวยกว่าอย่างเงี้ย
วงกลมเหลี่ยมๆไงเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมข้าง
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ่าเอาสองแผ่นนี้ออกก็ได้เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป เนี่ยแล้วก็สองแผ่นเนี้ยให้เป็นเหลี่ยมเป็นกลมๆอารมณ์เหมือนวงรีอ่ะ
โอเคเราจะใช้กลมๆ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับช่าง
เนี่ยเนี่ยแบบนี้แหละ
ไปดีป่ะ
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่ไม้นี้ต้องกลับด้านอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้มั้งอันนี้เราไม่ต้องวางรั้วแล้วให้มันเป็นแบบอย่างนี้ไปเลยนะ
อ่าโอเค
จุดชมวิวไว้กระโดดน้ำด้วยไงเป็น <laughs> ที่กระโดดน้ำ โอเคทีนี้เจก็เดี๋ยวสร้างรั้วต่อเลย ปิดรั้วให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะ มาทำในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ครับเราจะวางให้เป็นระเบียบมากขึ้นตอนนี้มันเหลืออีก6บล็อกเดี๋ยวถ้า มันเพิ่มเติมอะไรยังไงได้เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยวผมเรียงของก่อนมันเกะกะมากเลย เดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์ไปอะไรเนี่ย โอเคอันนี้เป็นตู้เกม เสารีไฟ เสารีไฟวางนี่เลยประดับกลางบ้านเลยไอ้ฉลามตัวนี้มัน เกะกะจริงเลย เอาเป็นนอนใต้บันไดคุณผู้ชม <laughs> นอนใต้บันไดเดี๋ยวค่อยทำเป็นห้องอันนี้มันเพิ่งทำคุณผู้ชมก็มันหมดนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ส่วนรังนก ไม่ที่แต่งหน้าที่แต่งหน้า ที่แต่งหน้าก็ต้องอยู่ใกล้กับเตียงใช่ไหม เราเป็นสาว โต๊ะช่างที่ทำงานเราวางใกล้ๆกันครับนี่ วางนี้เลย เป็นคนรักสวยรักงามก็ต้องเอาเครื่องทอผ้าวางใกล้ๆครับ งานไม้กับเครื่องทอผ้าต้องอยู่ใกล้กัน นี่แน่ เตาหลอมมันจะร้อนนะผมว่า เอาไปวาง นี้กันริมๆกันมันร้อนมันร้อน ลงมาหินไว้นี้เลยใกล้ๆ จะได้ทำงานสะดวกนะครับ โอเค นี่เลย สแกนเรดาร์ <laughs> แดงก็สว่างเลย วางตรงนี้กัน ไม่มีที่จะวางครับตอนนี้ไม่รู้จะวางตรงไหนละ ส่วนรังนกนั้น เราจะฟักไข่ตรง นี้แล้วกัน ใกล้เตาเนี่ยร้อนๆได้โตเร็วๆ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะคุณผู้ชมผมแค่พูดเล่นนะ ตั้งไว้ให้เกะกะเขาไว้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรตั้งได้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมสำหรับบ้านริมน้ำของเราเรียกบ้านอะไรนะเจบ้านแพป่ะ
บ้านแพบ้านกลางน้ำ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไป สำรวจจากด้านล่างครับ ด้านล่างนี่คือเป็นจุดที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไว้เป็นว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำในตัวเห็นไหม นี่ นะ มีสระว่ายน้ำในตัวครับ ถามคือเพื่ออะไรในเมื่อข้างนอกก็เป็นทะเลใช่ไหม <laughs> เพื่ออะไรครับเนี่ย เพื่อมันสวยงามไงผู้ชมนี่คือชั้นล่างนะครับ ใช้พื้นไม้ ล้อมด้วยรั้วไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีเสาไม้สี่มุมนะครับ ข้างบนก็จะเป็นพื้นไม้เหมือนเดิมนะแล้วก็เป็น เสาไม้ไผ่เหมือนเดิมฮะคงคอนเซปต์เดิมส่วนของเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ วางแบบไม่มีอะไรเลยฮะ <laughs> ไม่มีอะไรมากั้นนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะมีจุดชมวิวนะคุณผู้ชมตรงนี้ ขึ้นมาเป็นบันไดวนนะฮะวนนิดนึงแล้วก็เป็นตรงนี้ เฮ้ยโหเจสุดยอดเลยอะนะ
เออ
ช่างเจเขาได้ทำการเพิ่มเติมในส่วนของรั้วโค้งครับ ถือว่าสุดยอด ตรงนี้สามารถชมวิวน้ำตกได้นะนี่
เต็ม เต็มพอดี
แถมกระโดดตรงนี้ด้วยถ้าคุณคิดจะว่ายน้ำนะฮะ ลงไป <laughs> ฉลามแดก <laughs> นะคุณผู้ชมฉลามมันรอแดกอยู่ข้างล่างเห็นไหมมันรอแดกเลยอยู่ครับ เรียกได้ว่าถ้าวันใดคุณคิดสั้นก็ตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชม <laughs> โดดไปให้มันแดกแล้ว โอเคคอนเซ็ปต์บ้านแล้วก็ประมาณนี้ ใน EP ต่อไปนะครับก็อาจจะเป็น สร้างบ้านเพิ่มเติมนะจะเป็นการผจญภัยใต้น้ำอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ในส่วนของบ้านเนี้ยเดี๋ยวจะพยายามเขียนมาเรื่อยเนาะอันนี้จะเป็นคอนเทนต์บ้านริมน้ำผมเนาะต่อไปอาจจะเป็นบ้านของเจคุงก็ได้ครับแล้วผมก็จะไปช่วยเจสร้างเนาะเจมีบ้านในใจยังว่าจะสร้างแบบไหน
โอเค เดี๋ยวอุบไปก่อน
อุบไปก่อนเพราะมันยังคิดไม่ออกเชื่อผม
เออ เดี๋ยวคิดไม่ออก
<laughs> โอเคครับสำหรับบ้านริมน้ำของเรานะครับ วิศวกรนะเจกับเฟิร์สก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ำแม่ดำตัวอ้นกลมนะครับ แล้วทุกคนนะจ๊ะเจมีอะไรจะพูดไหม
<laughs> ไม่มีครับผมราตรีสวัสดิ์
สั้นมากนะฮะ
<laughs>
สั้นมาก บ๊ายบายคุณผู้ชมกันดีกว่านะครับ